ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe
เพราะว่าเมื่อกี้แซบสามแซบยังไม่พอนะคะ
ให้นำแหน่เด้อจ้า
ตอนนี้สี่ซาห้าแซบเข้าไปเลยนะคะ เรื่องบ้านทั้งพริกอะไรที่เผ็ดแล้วนะคะ ยังไม่สู้ราคาบ้านนะ <laughs> ราคาบ้านโคตรพริกเลย
อันนี้ราคารวมไม่ใช่บ้านอย่างเดียวรวมรวมรวม
รวมแต่ยังไม่เสร็จอีกนะ
ยังขายไม่ได้
ยังไม่เสร็จเหลืออะไรบ้าง เหลืออะไรบ้าง
โอ้โหบันได ต้องบันไดทำให้มันเรียบร้อย
บันได
หลังคาบ้าน
หลังคา
แล้วก็ข้างหลังมันก็ยังแบบว่าครึ่งครึ่งกลางๆอะแบบมันแบบ <laughs> คืออยู่ได้อะแต่พี่ว่าอยู่ไปก็เท่านั้นอะ
<laughs> หลังคา แล้วก็อะไรอีกนะ
เออบันได
เอาแล้วบันได
บ้านเออบันไดหลังคา
หลังคา
คือข้างในนี่ไงปรับฟอร์อะไรพวกนี้มันยังไม่เสร็จไงยังเปิดเต็มไปหมดเลย
อ๋อ ตกแต่งภายใน
เออตกแต่งภายในให้มันดูสวยคือถ้าอยากจะขายได้อะต้องทำถ้าไม่อยากขายก็อยู่ไปอย่างนั้นเลย
อืม โอ้โหสามอย่างเนี้ยคือหนักเอาการนะพี่
ก็ต้องไปยืมเงินมาทำ
เอาตรงๆนะหลังบันไดเนี่ยสึกหนักเลยนะ แค่นิดเดียวน่ะราคา 7-8 พันเลยนะ
นิดเดียวแต่แพงแพงรู้เพราะแล้วบันไดพี่มันเป็นบันไดแบบพรมที่เขาติดบันไดเคยเห็นป่ะของรุ่นเก่าแล้วที่มันติดแบบ
7-8 พัน รู้จักรู้จัก
แกะโอ้โหต้องไปนั่งแคะถ้าแคะเองได้แคะเออแต่ว่าถ้าแคะไม่ดีบันไดก็พังเด้
เนี่ยของน้องก็อย่างนั้น อืมของน้องก็เป็น
ถึงได้บอกไง นั่นน่ะแพงแล้วถ้าจะเปลี่ยนเป็นไม้หมดเลยต้องรื้อโอ้ยอย่าคิดเลยคิดแล้วปวดหัว
น้องเนี่ยยังจะต้องได้เปลี่ยนเลย
แต่เธอนี่มันยัง <laughs> อันนี้มัน
อืม
เข้าใจแบบว่าทุนมันเยอะจนขนาดจนแบบยังไม่เสร็จเลย
เพราะว่าบันไดนะคะ พูดตรงๆนะราคานะคะ ราคาอยู่ประมาณ3 ถึง 4 แสนนะ แค่บันไดช่องเล็กๆนะคะ ความเขาเรียกว่าสูงนี่เท่าไหร่ประมาณสัก
สามชั้น
แค่
เธอเดาเลย
เนี่ยสามชั้นของพี่สามชั้นนะ
แต่ว่าเล็กไง ยิ่งเล็กยิ่งแพงเพราะอะไรเพราะมันทำยากมันไม่ใช่
อืม
บันไดมาตรฐานเดี๋ยวนี้เข้าใจป่ะ
แต่ของน้องนี่ มันไม่ใช่อย่างนั้น ของน้องเนี่ยอยู่ตีราคาราวๆไว้แล้วนะประมาณอยู่8,000
บ้านพี่สามชั้นนะ
8,500 8,500คิดว่า แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ราคาโดยตรงเพราะว่าแพงขึ้นอีกนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มันเปลี่ยนนะใช่ใช่
ทุกอย่างถ้าเกี่ยวกับบ้านแพงหมด แล้วก็หลังคาเนี่ย หลังคาน้องเปลี่ยนไปเนี่ย หมื่นกว่า
ยังดีนะที่หลังคาเปลี่ยนแล้ว
หมื่นกว่า หลังคาเนี่ย โชคดีที่น้องมาถึงปุ๊บนี่คือ
หมื่น
มาทำงานได้ประมาณสัก3 ปีเอง แล้วแฟนก็บอกว่ามุ้ยหลังคามันเริ่มเก่ามากแล้ว
อืม
แล้วเพื่อนมาดูอ่ะ หลังคามันเริ่มรั่ว
ก็ต้องเปลี่ยนเนาะที่เนี่ยอืม
เดปันเนินมันข้างบนนะ เป็นเขาเรียกว่าแผ่นกระเบื้องมันอะ
อืม ใช่
แตกโขกแล้วนะแตกโขกแล้ว
โอ้ย
แล้วเขาเลยบอกว่าถ้าเธออยากได้หลังคามาตรฐานจริงๆน่ะ เธอก็ต้องไปเอาที่แบบเขาเคลือบสองชั้น ที่มันไม่ต้องมีแม้แต่ข้างมอสก็ไม่ขึ้น
แต่ของมุ้ยนี่ยังไม่ได้โซนปาเนียลใช่ไหมไม่
นี่ไงโซนปาเนลอยู่ตรงนี้
อันใหม่ใช่ไหมอันใหม่แต่อันเก่านี่ไม่ใช่ไหม
ตัวนี้ไม่ได้โซนปาเนลเพราะว่า
ใช่ไหมอันนี้เออ
ตัวนี้น่ะคือ หลังคานี่ก็คือไม่ต้องไปเปลี่ยนมันแล้ว คืออยู่ไปอีกสองชั่
ปล่อยเถอะ
วลูกคน
ใช่ไหมเออเปลี่ยนมารอบเดียวใช่ไหมเออโอเค
เออ เราไม่ต้องไปสนใจเราไม่ต้องสนใจแล้ว
ดีเนาะเออเนี่ยแหละ
ตอนนี้ก็คือ zonnepaneel ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
นี่ขนาดทำมาหมดทุกอย่างมันโซนปาเนลแล้วเนี่ยราคายังไม่ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้ตัวนี้แยกอีกต่างหากอย่าไปคิดมันกับมัน
ไม่แต่ของเธอได้โซนปาเนลอันนี้
zonnepaneel น่ะก็คือทำใหม่ไงตัวเนี้ยราคาอีกราคาหนึ่งนะ
ก็ใช่ดิแต่นี่มันครึ่งหนึ่งของบ้านเธอ
ใช่ ตัวนี้อยู่ประมาณไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะแต่ว่าตัวที่ทำ
เติมต่อ
ที่แรกๆเลย น้องรู้แค่ว่า ปีนั้นไม่ได้ไป holiday ทั้งผัวทั้งเมียเก็บตังค์อย่างเดียว
อ่ะ พี่นะอยู่กับแฟน6 ปีไม่ได้ไปไหนเลย holiday น่ะ ไม่ได้ไปถึงขนาดเที่ยวอย่างที่เธอไปเลย
เพราะว่า แฟนน้องกับน้องคือต้อง ชุดก็ไม่ได้ซื้อนะ เสื้อผ้าไม่ได้ซื้อ
เหมือนกัน
อะไรก็ไม่ได้ซื้อทุกอย่าง น้องก็ทั้งเก็บตังค์ใช่ไหมเก็บตังค์ส่งกลับบ้านนี่ก็คือตังค์น้องเองเลยนะ
อืมอืม
ช่วงนั้นอะ ตังค์น้องเองแล้วก็แฟนเนี่ยบอกว่าซื้อแค่กับข้าว
ยังมีตังค์ส่งให้ครอบครัวเออ
ค่าน้ำค่าไฟพอ ค่าน้ำเนี่ยก็คือแม่ย่าเสียช่วย
ใช่
มีแค่นั้นแหละที่แกต้องได้ช่วย
อืมอือฮึ
อย่างเงินแกก็ไม่ได้ช่วยเยอะ ถ้าจะเป็นอะไรกระจุกกระจิกแล้วแต่แกจะช่วยไม่ช่วยไอ้ตัวนั้นไม่สนใจ
ใช่
แล้วทีเนี้ยก็มาเสียค่าน้ำค่าน้ำตัดไปค่าไฟ ค่าไฟแล้วก็ค่าภาษีภาษีปีละ
ถามจริงตอนที่เธออยู่ตรงนั้นน่ะยังโอเคไหมมีเงินเหลือพอใช้ไหม
โอ้ยบันไดติดลบพี่
พี่ก็เป็นนะ
บันไดติดลบนะคะทุกคน
ทุกคนแหละถ้าซื้อบ้านแล้วไม่แบบว่าทุกอย่างมันก็ต้องยืมเขามาหมดแต่ว่ารู้เปล่าว่าพี่กับแฟนเนี่ยหนักขนาดเพราะว่าเงินเดือนสองต้องจ่ายค่า2,700 ยูโรแต่อย่าลืมนะไหนจะค่ารถที่รวมไปว่าแต่ค่าน้ำมันในต่างหากเราจะกินเขาแล้วโชคดีที่พี่ทำงานได้แต่รู้เปล่าว่าพี่ยังเหลือเงิน นี่ขนาดทำหนักเหลือเงินอยู่คือเสร็จสะสมแล้วที่เก็บไว้สมมุติว่าเกิดจะต้องเข้าโรงพยาบาลเดือดร้อนฉุกเฉินนะตกกันสองคนได้500 ยูโรเองนะ ไม่เยอะนะ
โอ้โห เหมือนกัน ของน้องช่วงนั้นเนาะที่มาอยู่ใหม่ๆอ่ะ แฟนอ่ะต้องส่งธนาคารอยู่นะ ประมาณ5 ปีนะ
ส่งเรื่องอะไรอ๋อส่งบ้านนี้ที่ซื้อจากแม่เออ
ส่งบ้านสิส่งบ้านที่ซื้อต่อจากแม่เขา
โอเคใช่ แม่เออเออเออ
แล้วทีเนี้ยเรื่องนั้นอ่ะ มันก็คือคลุมเครือมาก จนน้องมากระทั่งวันหนึ่งอ่ะโผล่ใบสลิปเขามา
เออ
จากธนาคารส่งมาติดแดงเพรียเลยพี่
เธอเห็น โอ้
โอ้น้องว่าตาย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  เรามาอยู่ที่นี่เรามาเป็นภาระเขาหนักขึ้นไปกว่าเดิมหรือเปล่า นี่ก็คือสิ่งแรกที่มุ้ยคิดเลยนะ เฮ้ย เรามาเนี่ย เราไม่ใช่แค่ เขาเป็นคนที่พูดยากมาก หนักปากมาก
เหมือนกันคือไม่ค่อยพูดอืมอืม
จะไม่พูดอะไรเลยคือเหมือนกับเต่าอ่ะ ถ้าไม่ฟ้าผ่าเปรี้ยงอ้าอย่างนี้คำเดียวไม่มีเลยอ่ะไม่เอ๊ะไม่อะ
ไม่พูดใช่เหมือนแฟนพี่เหมือนกัน ตอนติดลบก็ไม่บอกไหนจะนู่นไหนจะนี่ช่วยกันแบบว่าเขาก็เครียดมาก ทำให้มีปัญหากันเรื่องในอะไร
เขาเครียดแต่ว่าเขาก็จะไม่ใส่อารมณ์กับเรานะเขาก็จะนิ่งเฉยๆแค่เขาจะเฉลี่ยแค่ว่าเดือนนี้ต้องใช้เท่าไหร่อะไรยังไง
แฟนพี่ก็ไม่ใส่นะ เขาไม่ใส่เขาไม่เครียดกับพี่
แต่ดีที่ว่าน้องเป็นคนที่เราไม่ได้ติดของที่ต้องซื้อราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เป็น
ใช่ตอนนั้นพี่ก็ไม่เป็นนะไม่คิดไม่มีในหัวสมองเลย
แล้วก็อีกอย่างแล้วก็อีกอย่าง3 ปีใช่ไหมน้องทั้งเรียนเรียนแล้วปีที่3ที่เรียนอยู่น่ะก็คือไปทำงานด้วย
อืม
ไปทำงานด้วยแล้ว
แล้วก็เรียนภาษาอืมอืม
ก็เลยรอดตัวใช่ ก็เลยรอดตัวไปก็คือแฟนก็เบาลงแล้วไม่ต้องมาซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรให้เรียบร้อย
ใช่ใช่เธออืม
เขาก็เลยบอกว่าโอเค เออเธอมาจุดนี้แล้วก็ฉันก็เบาใจขึ้นทีนี้ตังก็เริ่มไม่ติดลบแล้ว
อืม
เขาก็ทยอยส่งกลับธนาคารได้ แล้วก็หลังจาก5 ปีผ่านไป5 ปีผ่านไปปีที่7หมดน้องถึงโอ้โหโล่ง
โล่งเนาะ
โล่งสุดๆนะโล่งสุด
เนี่ยพี่กับแฟนก็อยู่มาจนถึง6 ปีได้เริ่มมาแต่ตอนที่แรกๆก็มีปัญหาแล้วแรกๆเพราะว่าอย่างที่เธอบอกว่าแฟนพี่เครียดเขาก็ไม่มาใส่เธอใช่ไหมแฟนพี่ก็ไม่ใส่นะแต่เขาไปติดเหล้า
ๆไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
แฟนพี่ติดเหล้ามากเขาไปทำงานกลับมาบางทีพี่ว่าไปดื่มไม่เป็นปัญหาเมาจนกลับบ้านไม่ได้แล้วพี่ท้องคนเลยนะให้พี่ต้องไปรับอีกพี่ก็บอกไปรับไม่ได้เลยท้องให้เพื่อนโทรมาเมาจนแบบไปดื่มเพราะเขาเครียดโอเคเข้าใจจนหลังๆเขารู้สึกตัวไม่ได้
คุณต้องเคลียร์
รู้เปล่าทำไงเขาไม่ดื่มเขาบอกไม่ดื่มจริงแต่กลับมาบ้าน ตอนนั้นพี่ต้องไปฝากคนเลี้ยงลูกด้วยไงเพราะไม่งั้นเราไปทำงานไม่ได้ต้องมีคนเลี้ยงลูกไม่เขาบ้านเราเลยอฟังอะเนาะแต่เมืองไทยเขารับเลี้ยงเด็ก
อืม อืม อืม
พี่ก็ไปฝากเขาเขาก็มาบอกพี่ว่าหลายๆคนเลยว่าเออแฟนเธอมา กิ่งเบียร์มาเลยพี่บอกว่าเอ้าเธอไม่ไปกินคาเฟ่ไปไหน ซื้อเบียร์มานั่งกินในโต๊ะที่ทำงาน พี่บอกเครียดขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเขาไม่พูดเออพี่ก็เข้าใจแต่อย่าลืมว่าซื้อบ้านคือเขาไม่ความผิดแต่พี่ก็ไม่เคย ไป
ไม่โยนความผิดให้เขา
ไม่โยนเพราะว่าเราต่างคนต่างด้วยเราแต่ว่าเขาก็เครียดมากไปดื่มนู่นไปดื่มเบียร์
อืม อืม
จน พี่เริ่มมารู้จักกับคนในคาเฟ่ร้านพี่ตูนที่พี่เล่าให้ฟังเขาก็มาเรียกพี่ไปช่วยในการมาเออพี่ก็ดีใจแต่พี่ลืมคิดไปอย่างหนึ่งอย่าลืมนะผู้หญิงทำงานในคาเฟ่อะผู้ชายจะมองผิดๆอยู่ตลอดเวลาถูกป่ะพี่ไม่เคยคิดถึงความคิดของสามีพี่ตอนนั้นทำให้เขาเริ่มระแคงระคายกับพี่มาคิดว่าพี่มีติดผู้ชายอยู่ในร้านคาเฟ่แต่พี่น่ะไปทำงานคาเฟ่เธอก็รู้พี่ไปเอาตังค์เดี๋ยวแล้วปากพี่อย่างนี้
อืม อืม อืม
เวลาใครมาจีบพี่ก็ไม่มีใครกล้ามาจีบพี่หรอกแต่แฟนพี่เขาไม่รู้คิดว่าเราจะดื่มดื่มพี่ตุ่น
แฟนก็คิดแต่ว่าพี่ไปมี
หาว่าเรามีผู้ชายเออแล้วพี่ตุ่นเขาก็มาเรียกพี่ตอนดื่มดื่มดื่มเวลาจำบางทีให้ไปรับเป็นแท็กซี่
โอ้ยเนาะ อืมอืมอืม
พี่ก็แค่บอกเขาไปตรงพี่จะพูดตรงๆแต่พี่ไม่เคยคิดความรู้สึกเขาว่าเขาอะคงจะคิดว่าเอ้ยมิวไปแต่คาเฟ่ไปแต่คาเฟ่ทำไมไม่อะไรเงี้ยเริ่มทะเลาะกันเริ่มมีปัญหาแต่พี่ก็ไม่ได้มองไปว่าในจุดนั้นเป็นจุดที่สำคัญไม่คิดว่าเขาจะมาอะไรอะ
นี่คือกฎเหล็กนะคะหญิงไทยถ้ามาอยู่ที่เมืองนอกนะคะถ้าแต่งงานกันมาหรือว่ามาอยู่กินฉันเพื่อนสาวก็ตามนะคะถ้าเราจะไปถ้าไปนั่งดื่มนะคะคลายเครียดอยู่ในคาเฟ่หรือว่าอยู่ตาม ร้าน drink ทั่วๆไป อย่าไปคนเดียวเป็นเด็ดขาดนะคะ
ต้องไปกับแฟนตลอด
ต้องไปเป็นคู่
ใช่ใช่
อย่าไปคนเดียว ถ้าไปคนเดียวปุ๊บนะ
ทำให้เขาคิด
คนที่เขาบอกว่าเขาไม่คิดไม่คิดนะ นั่นแหละปัญหาจะตามมา
ใช่แฟนพี่เห็นเงียบๆนี้พี่เนี้ยพี่เลยคิดว่าพี่คิดผิดละแต่พี่คิดแต่ตอนนั้นเอาเงินอย่างเดียวเพราะเราหนักเรื่องบ้านไงเรื่องบ้านพี่ก็เลยตัดใจว่าจะซื้อจะเก็บเงินอย่างเดียวพี่ไม่เคยทำอะไรผิดสาบานให้ตายพี่ขับแท็กซี่ดำๆ
อืม อืม
พี่ก็ไปแบบอ่ะอันนี้แท็กซี่มืดเข้าใจไหม
<laughs> แท็กซี่ดำนะ
<laughs> พี่ก็ขับเรียกคนคือไปร้านคาเฟ่จะมีคนเมาเยอะที่กลับบ้านไม่ได้
รับจ็อบเพิ่มเอาพูดตรง่ๆ
ใช เขาก็พี่ก็ชอบดีได้ตังค์นะพี่ก็ไปแต่พี่ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของ
แต่กรณีนี้พี่ไม่เคยอธิบายเขาก่อนหน้านี้ใช่ไหม
สามีของเรา อธิบายแล้วแต่ยังไงเขาก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าเขาเห็นว่าเราไปคาเฟ่ความคิดเขาน่ะ
อธิบาย เขาโฟกัสอย่างอื่นเนาะ
ใช่เขาคิดว่าเรามีแล้วเราอะก็ไม่ได้โฟกัสเขาเหมือนกันเขาก็แอบไปมีผู้หญิงอื่น
อืม อืม
ขับ
ไอ้ยะ
นั่งรถไฟไปถึงปารีสเลยนะคะ
โอ้ยหนัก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 
แต่ตอนนั้นน่ะพี่จับได้ตอนที่เราเลิกกันแล้ว
อืม
แต่ว่าไปจับได้ทีหลังเนี่ยติดผู้หญิงที่ปารีสติดผู้หญิงที่ผู้หญิงเบลเยียมที่เลิกก็มีหลายคนทำให้เขาแอบมีผู้หญิงอื่นโดยที่พี่ไม่รู้ตัว
อ่า
แต่พอมาทะเลาะกันพี่จับเขาได้แต่พี่เราความคิดตอนพอคิดตอนหลังๆว่า
ยังไงก็ตามคือผู้หญิงเนี่ยเราจะฉลาดยังไงก็ตามก็ขอให้เป็นฉลาดเก็บความฉลาดไว้ก่อน
ความผิดเราด้วย ไม่มีทาง ใช่แล้วไม่มีทางที่จะฉลาดกว่าสามีตัวเองหรอกเชื่อได้
อ่า อย่าคิดว่าตัวเองจะฉลาดไปกว่าผู้ชายให้ทำตัวเขาเรียกว่าไม่ได้โง่นะแต่แกล้งไปอย่างนั้นแหละว่าเราโง่ไว้ดีที่สุด
ใช่ บางทีแกล้งโง่
อืม
เอ้ยอันนั้นพี่ไม่ได้แกล้งโง่นะโง่จริงไม่รู้ว่าเขาไปหาพี่อันนั้นพี่ตรงจริงๆเพราะพี่คิดเอาแต่ตังค์พี่ไปทำงานในคาเฟ่ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย
ไม่ตอนนี้เราก็คือบอกเพื่อนๆไว้ด้วยไงเพราะว่า
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นข้อสอนข้อคิดให้ดีว่าอย่าคิดว่าคนผู้ชาย
บางทีน่ะ เออ เป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะรู้ไหมพี่ตั๊กเนี่ย
ใช่ ผู้ชายให้ดีขนาดไหนอะถ้าเกิดเราไม่ใส่ใจเขาเขาก็มีผู้หญิงอื่นได้
ใช
เพราะช่วงเว่ลาที่เขารู้สึกเหงาเหงาตอนนั้นที่เขาคิดว่าเอ้ย
เขาไขว้เขวได้
ใช่เพราะผู้หญิงโอ้ผู้หญิงฝรั่งเศสนี่อย่าบอกเลยนะพูดภาษาเยี่ยมมากเลย
อืม
หวานเจี๊ยบเลยแหละพี่อ่านแล้วพี่น้ำตาไหลนะแต่ว่าอ่านแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหผู้หญิงเวลามันจีบผู้ชายนี่ก็น่าดูเหมือนกันนะผู้หญิงฝรั่งเศสด้วยนะเพราะว่าพี่จำได้คุยกันนี่แหมบอกว่าไอ้ผู้หญิงถามเลยว่าเอาแล้วเธอมาหาฉันแฟนเธอไม่ถามรู้ไหมว่าแฟนพี่พูดกับผู้หญิงว่าไงเขาไปทำงานทุกวันเขาไม่สนใจหรอกเขาไม่รู้หรอกว่าฉันไปไหน ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สนใจแฟนเราจริงๆเขาบอกเขาจะไปทำงานเออไปนะทำงานแล้วต่างคนต่างไปโดยไม่คิดว่าเขาแวะไปไหนนี่เหาะไปถึงแต่วันนั้นน่ะทำให้พี่คิดได้พอมากลับทีหลังว่า
อืม
มันขับรถออกมามันเรียกเรียกให้พวกพี่กับลูกเร็วๆๆๆพี่บอกว่าอะไรยังไม่เสร็จ มันขับรถไปเลย พวกพี่ไม่ได้ขึ้นรถเลยอะ
ก็คือนัดหญิงไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่พี่ไม่รู้วันนั้นไม่คิดไงบอกโหมันรีบมันบอกเดี๋ยวตกรถไฟรอบอื่นมันก็มีไปบรุสเซลใช่ไหมแต่นี้มัน
อืม อืม
ถ้าไปปารีสเราต้องขึ้นตาเลสถูกไหมถ้าไปไม่ทัน
อืม
มันทิ้งพี่กับลูกเลยอะน้องมุ้ย พี่ยังไม่ได้ขึ้นรถเลยมันไปแล้วแล้วพวกพี่จะไปไงไปโรงเรียนพี่ต้องขึ้นรถเมล์ไปกับลูกขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนลูกทั้งที่มันไม่ลำบากพี่ลงไปบอกทำไงว่าวันนี้มาสายหน่อยพี่ก็บอกที่ไหนว่าโอ้ยสามีไม่รู้เป็นอะไรจนเพื่อนบางคนยังบอกว่า
อืม
เฮ้ยไม่ลองคิดหน่อยเหรอเราคิดดูว่าตอนนั้นน่ะสัมพันธ์กับพี่ก็ไม่มีอะไรกันเลยเป็นปีๆได้นะ อันนี้ต้องสำคัญนะบอกผู้หญิงไทยทุกคนถ้าสามีไม่นอนกับเธอสัก3-3
อืม
เดือนเนี่ยเธอต้องเริ่มคิดแล้วแหละ
เอาแล้วเราต้องเริ่มคิดด้วยไหมอ่ะ
แจ้งไหม ไม่อันนั้นมันอีกอย่างนึงตอนนั้นพี่ยังวัยรุ่นอยู่นะนี่พูดตอน10 กว่าปีแล้วอ่ะ
<laughs> นึกว่าจะให้ลองต้องเริ่มสตาร์ทคิดถ้าเขาไม่อยู่กับเราแค่2 วัน3 วันอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดด้วยไหม
ไม่2-3 วันอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเขากลับมาเขากอดเธอเขาทำอะไรอย่างนี้ก็หมายความว่าเขาคิดถึงเธอแต่แฟนพี่เขาไม่เคยทำเพราะพี่ก็เป็นคนที่ห่างๆกันพี่ก็ไม่ค่อยชอบ
อ่า แฟนน้องเขาวางมาดทุกที่ทุกเวลาเขาไม่ชอบแบบว่ามาคลอเคลียกับเราอย่างนั้นเขาเข้าหาเราไม่เป็นพี่ตั๊ก
ใช่ไหม ถ้าเธอรู้มาตั้งแต่ตอนนั้นมันก็อีกอย่างหนึ่งของแฟนพี่เนี่ยเมื่อก่อนเขาเข้าหาพี่เยอะอะไรเงี้ยพี่แบบเริ่มคิดไปคือแบบว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าเครียดเรื่องบ้านมากอยากได้เงินมาผ่อนบ้านอยากมีเงินแบบอยากให้มันสบายทุกๆเหมือนก่อนโดยไม่คิดถึงความรู้สึกของฝ่ายสามีตัวเองเลยว่าเขาคิดยังไงกับเราเนี่ยคิดผิดนะอย่าคิดเรื่องเงินมากเกินไป
อืม มันคนละอย่าง อืม อืมอื ม เออเนาะ
เลยทำให้พี่ทะเลาะกันตัดสินใจหย่ากันเพราะว่ามันไปด้วยกันไม่ได้แล้วอะ
เออประเด็นหนักนะ
เขามีผู้หญิงอื่นแล้วอะ
อืมเจ็บเลยอ่ะ
คือ เอาเจ็บสิพวกเขาไล่พี่ออกเลยคือหมายความว่าเขาไม่เอาแล้วอะคือแบบว่าเข้าใจเสาหลักบ้านแบบพี่เป็นเสาหลักของบ้าน
อืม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 
พี่ยืนไว้แต่ถ้าพี่ออกไปปุ๊บก็ล้มหมดพี่ก็เลยบอกเออหย่าก็หย่า ก็เลยหย่ากันเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ ทะเลาะกันมาเรื่องบ้านแล้วก็มาแบบว่าความห่างเหินเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่เราทรมานตอนที่พี่เล่ากันใหม่ๆจำได้ไหมที่ทรมานกันแทบแย่เขาต้องไปยืมตังค์ธนาคารพี่ต้องช่วยเขาขายรถขายอะไรอยู่ด้วยกันมาตลอดจนถึง17 ปีได้แต่มาปัญหาเรื่องบ้านแค่6 ปีเนี่ย6 ปีสามารถทำลายความรักทั้งมาได้ทั้งอย่าง คิดไหม หนักไหมล่ะ พี่เสียดายนะเรื่องเนี้ยที่สารจริงๆตอนนี้ทุกถึงทุกวันนี้พี่อยากจะกลับไปใน
กี่ปีนะ6 ปี10
ภายใน6 ปีทำลายความรักที่เรามา17 ปีได้
โอ้โห
แค่6 ปีเองแค่บ้านหลังเดียวไม่ใช่ความผิดบ้านหลังเดียวนะความผิดที่ว่า เราไม่เข้าใจกันตอนนั้นมากกว่าทำให้เราแบบทะเลาะกันเราก็เริ่มห่างห่างห่างกันตอนนี้ถ้าพี่กลับไปได้นะไม่หมายถึงตอนนี้นะตอนที่เลิกกันใหม่ๆ
อืม
คิดถึงตอนที่ว่าตอนที่เริ่มซื้อบ้านใหม่ๆตอนที่ทะเลาะกันใหม่ๆพี่อยากจะกลับไปแล้วก็คุยกันให้เหมือนเดิม
โห
เราพี่อยากจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างผู้หญิงไทยเนี่ย ไม่หย่าก็ดีนะไม่ใช่หมายความว่า
โฟกัสไปเลยโฟกัสไปเลยตอนนี้
ไม่ใช่หมายความว่าหย่าเราก็ดีไม่หย่าก็ดีถ้ามันทนได้ทนเถอะ
อืม
สามีคนเดียวดีกว่าว่าเรามีสามีหลายๆคนนะยิ่งเรามีลูกเนี่ยต้องคิดถึงลูกให้มาก
อ้าวแล้วถ้าเขามีคำถามออกมาว่าเฮ้ยสามีคนนี้ก็ไม่ได้โคตรดีนะ คือตังก็ไม่ให้นู่นนี่นั่นก็ไม่เคยตามใจเลยอ่ะ
แต่อันนั้นมันผิดมาตั้งแต่ตอนที่เธอเลือกแล้วถูกไหม
อ่าฟังดีๆนะคะทุกคน
เหมือนที่พี่ไงพี่เลือกกับคนนี้มาแล้วแต่คนนี้เขาไม่ได้เลวร้ายขนาดเรื่องนั้นเขามาเลวร้ายตอนที่ว่าเราซื้อบ้านกันนั้นมีปัญหาคือเราเข้าใจความเข้าใจมันไม่ตรงกันแล้วไงเขาจะยืนหยัดของเขาพี่ก็จะยืนหยัดพี่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อืม มันทะแยงมุมไปเรียบร้อย
ใช่มันเริ่มห่างไปแล้วแต่อันนั้นน่ะเธอเลือกมาแต่ตอนนั้นพี่ช่วยไม่ได้ต้องเลือกตั้งแต่ตอนที่เราถ้าเกิดเรารู้ว่าเขาไม่ดีตอนนั้นก็ต้องไปแต่ทีแรก
อืม อ่า อืม
และถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้อย่ามีลูกเด็ดขาด
โอ้โหมันทุกคนมันมากเลย
ใช่อย่ามีลูก
ยิ่งคุยยิ่งมันนะคะ มันมากยิ่งกว่าเผือกอีกตอนนี้
เบื่อ
<coughs> เอาตรงๆเลยชีวิตเจ็บหนักพอสมควรนะเนี่ย
ถ้ามาหนักจริงๆก็ตอนที่หย่ากับแฟนเนี่ย พี่นึกในใจไม่เคยคิดว่าจะต้องมาหย่า
อืม
คิดในใจว่าเหมือนตอนที่มีลูกไง
นี่คือเกริ่นไว้นะคะ
ใช่คิดในใจว่าต้องมีสามีคนเดียว
เรื่องยา <coughs> โอ้โห
ไม่จริงนะฮะอันนี้อย่าคิดเราสามารถมีสามีหลายคนได้แต่ไม่ได้หมายความว่ามันดี
<laughs> เออ อ่าฮะ
เราอาจจะมีคนแรกไม่ดีแต่
เราไม่รู้ตรงนั้นเราไม่รู้
ใช่ อนาคตไม่เหมือนกัน
อืม
พี่เลิกมาแล้วตอนพี่หย่าแล้วพี่มีความสุขนะพี่ผอมลงมาก
อืม
ไม่ใช่ว่ามีกินนะมันก็มีคนจะบอกไม่มีกินไม่ใช่ เพราะเราเครียดแล้วเรากินเยอะ
ยังอีกยังอีก <laughs> ยังอีก
อยู่กับแฟนแล้วพี่เครียด
ยังติดมุกอีกนะ
กินเยอะกินเยอะแต่พอออกมาคนเดียวนะมีแต่เพื่อนบอกโอ้หน้าตาเธอยิ้มแย้มแจ่มใสรู้ไหมว่าพี่เป็นไมเกรนทุกเดือนมากเลยในระหว่าง3
อืม
ปีหลังอะในระหว่าง6 ปีที่อยู่
ก็รู้อยู่ก็เห็นพี่เตรซ้อมเยอะมากนะ
ที่โทร พี่โทรไปทำงานทุกเดือนเดือนละหนต้องมี
อืม
คือเราคิดมากคิดว่าทำไมแต่พออยากกลับมาแฟนได้พี่ก็แต่อย่าลืมนะผู้หญิงอย่างพี่พี่ก็ต้องแบบว่าปิดไม่ให้คนรู้ที่ทำงานเขาก็รู้มันก็ต้องรู้อยู่แล้วเรื่องแบบเนี้ยเขาตรงไหนพี่ไปทำงานทุกวันเช้าถึงเย็นพี่ไม่ร้องไห้นิดเดียวปั๊บไม่มีใครเห็นว่าพี่มีความทุกข์กลับมาถึงบ้านนะคะหมอนนี่เปียกอย่างกับอะไรเลย
อืม อืม
<laughs> คือเราต้องปกปิดตัวเองคลายเครียดพี่นอนถึงบ้านพี่กลับถึง
เออ เขาเรียกว่าคือมีมุมมืดมีมุมมืดเป็นส่วนตัวมาก
พี่ร้องไห้ทุกคืน ใช่ที่ร้องไห้เพราะอะไรเพราะคิดว่า ตั้งใจมาว่าไม่คิดว่าเราทำมา17 ปีอยู่ด้วยกันมาโอ้โหตั้งแต่เด็กเอาตั้งแต่พี่อายุ21เด้ตั้งแต่19รู้จักเขาว่าเอาตั้งแต่อายุ19เขาเพิ่งจะอายุ21 ปีเราห่างกัน9 ปีถูกไหม
โอ้โห21 ปีเองนะเนี่ย
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เขายังหนุ่มๆไม่ใช่29พี่พูดผิดพี่ 20 พี่20ห่างกัน 9 ปีเออแล้วแต่งงานตอนพี่อายุ21เขา30
แฟน21 โอ้ 29เหรอ อ่าโอเค น้องกับแฟนห่างกันเท่าไหร่รู้ไหม
เยอะแต่ว่าตอนที่เธอมาอยู่ที่นี่เธออายุเท่าไหร่แล้ว
20 20 20
20ใช่ไหมพี่เพิ่งมาตอนอายุ17เอง
ขนาดว่าน้องว่า20 ปีน้องก็ยังคิดว่าน้องยังเด็กเลยนะเพราะว่าหลายหลายเรื่องที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเรามีแค่ว่า
จากเมืองนอก
ทำงานทำงานแล้วก็กลับบ้าน
ใช่
เที่ยวไม่เคยเป็นคนที่อยู่ในกรอบมากเลยอ่ะ
เรียว่าคิดพี่ถึงได้บอกว่าพี่ตุ่นคิดว่าตอนนั้นที่อยู่คนเดียวที่ไม่มารู้จักพี่ตุ่นเนี่ยไม่ได้โทษพี่ตุ่นนะ อันนี้มันเป็นความผิดของเรา
อันนั้นมันของเรามันไม่ใช่ของคนอื่นเขา
ใช่เพราะเราไปของเขาเองเราอยากได้ตังค์มากเกินไปเราไม่เคยคิดความรู้สึกของผู้ชาย
เออ อืม
ทำให้ผู้ชายเขาเริ่มกลัวเขาไปหาที่อื่นพอตอนนี้พี่มาอยู่คนเดียวพี่เริ่มคิดว่าอ้าวมันเป็นความผิดเราเหมือนกันนะครึ่งหนึ่งเลย
อื ม
ที่เราสนใจแต่เรื่องเงินโดยไม่คิดความรู้สึกว่าเราอย่าลืมนะฮะคนไทยที่อยู่ที่เนี่ยผู้หญิงที่ไปคาเฟ่น่ะผู้ชายจะมองเราผิดๆอยู่ตลอดเวลาอันนี้เราไม่สามารถจะแก้ความคิดได้ลองถามแฟนมุ้ยเดี๋ยวถ้าแฟนมุ้ยบอกว่าวันนี้มุ้ยไปคาเฟ่เขาก็ต้องเริ่มคิดแล้วทำไมจะไปคาเฟ่บ่อยคนเดียว
ใช่ อ๋อแฟนไม่แฟนเราเขารู้จักนิสัยน้อง
ใช่แฟนพี่ก็รู้จักนิสัยพี่ทำไมเขาถึงคิดว่า
แต่ไม่ได้คิดในกรณีนั้นนะเพราะว่าน้องจะบอกเหตุผลทุกครั้งเวลาน้องไปไหนแล้วไปนานเท่าไหร่ถ้าไปแบบชิวๆอาจจะนานนะเผลอๆถึงเที่ยงคืนเนาะ
ไม่แต่อย่างนี้เอางี้ดีกว่ามุ้ยเรื่องคาเฟ่แต่ว่าสมมุติวันนั้นพี่มามุ้ยบอกว่าโอ้แฟนงอนไม่ทำกับข้าวให้พี่กินไม่ทำกับข้าวให้แฟนกินเห็นไหมเรื่องแบบนี้มันเล็กๆน้อยๆเขาก็งอนใช่ไหมถูกไหม
อืม อืม ไอ้ตัวนั้นน้องรู้เพราะว่าน้องยังปลีกตัวออกมาไม่ได้ก็เลย เออปล่อยเขาเขาก็
ใช่ไหม
เรื่องเขาเรียกว่า
มันก็หายไง
เขาเรียกว่าตัดบทไปเลยเขาตัดบทไปเลยของเขาเขาพักผ่อนเขาหลับเขาก็
หายถูกไหมแฟนพี่ก็เป็นแบบนั้นแต่พอนั่นเราเก็บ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 ไป
อืม เอาไม่เก็บ
แล้วเขาก็ไปดื่มพอไปดื่มปุ๊บก็จะระเบิดออกมามันก็จะมีปัญหากัน
คนนี้จะบอกให้ไปนั่งคาเฟ่เหรอร้อยทั้งร้อย
ไม่ไป
ไม่ไปอยู่บ้านถ้าจะดื่มดื่มที่บ้านเมาให้เห็น
อืม พี่ไม่เคยห้ามให้แฟนไปดื่มพี่บอกไปได้แต่เธอต้องไปศุกร์เสาร์อาทิตย์สิจะไปทำไมวันอาทิตย์
โอ้ไม่ได้กับน้องน้องบอกเลยถ้าฉันไม่ไปเธอห้าม ผู้ชายออกจากบ้านนี่อันตรายนะคะทุกคน
<laughs> ใช่
บอกเลยนะคะ
อันเนี้ยผู้หญิงออกเอง
ผู้หญิงออกเองเนี่ยปัญหาน้อยแต่ผู้ชายออกไปปุ๊บนั่นปัญหาใหญ่ตามมา
น้อยเนี่ยน้อยเนี่ยหย่ากันเลยเนี่ย
นะ <laughs> ไอ้ของพี่เนี่ยเขาเรียกว่าตัวหึงหืดมันมา โอเคนะคะ
แต่แฟนพี่ไม่เคยหึงเลยนะพี่ไม่เขาไม่ได้หึงอืม
เดี๋ยวเราไปต่อเรื่องหย่านะคะทุกคนค่ะเกินไว้แล้วเรื่องหย่าเนี่ยแค้นไหม
อืม ตอนหย่าอีกโอ้ย หนักยิ่งกว่าอีก ความรักนี่เหมือนแบบว่าโอ้โหหายไปคนละสิ้น
<laughs> เดี๋ยว แจกใบปลิวเลยไหม
เหมือนเลยแหละสุดยอดเลยแซ่บอีกแต่ถึงตอนหย่าเนี่ย
โอ้โหสี่แซบไปแล้วนะคะตอนนี้แซบที่ห้าจะมา
สามแซ่บมาถอยไปเลยเจอพี่คุยนะ
<laughs> ก็ยังว่าอยู่อ๋อโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะเผ็ดกว่านี้หรือว่าเพชรมันเติม S เข้าไปเยอะขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างครอบครัวอลเวงนะคะกว่าจะลงตัวได้ถึงปัจจุบันนี้ว่าชีวิตพี่เขาเป็นยังไงต่อเนื่องอย่าลืม
เพชรสุดท้ายแล้วแหละ
กดติดตามนะคะแล้วก็กระดิ่งนะคะแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนั่นเองนะคะไว้เจอกันค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบาย